คำศัพท์น่ารู้จากแคนนิมอลเติมเต็มจินตนาการในคลับสร้างศิลป์ตบท้ายกับความสามารถของเด็กๆ คิดคลับคลับของเด็กช่างคิด ทุกวันเสาร์อาทิตย์ 3-4 โมงเย็นทางช่อง MCOT Family
Club Wonder Kids
เย้
และตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของ Club Wonder Kids หนึ่งเดียวเฟี้ยวสุดค่ะ
ครับผมแน่นอนว่าในช่วงนี้นะครับจะมีความสามารถของน้องๆมาให้ได้ดูกันนะครับ วันนี้นะเป็นความสามารถของใครอ่ะพี่แอน
เป็นความสามารถของน้องๆ คนหนึ่งที่อยู่ในคลับของเราในวันนี้ค่ะ ไหนใครเคยไปร่วมแสดงกับเราบ้างที่ Nation Downtown Studio คะไหนยกมือ
แสดงตัวหน่อยอ๋อ
น้องเซฟ น้องเซฟค่ะวันนั้นเนี่ยน้องเซฟไปโชว์อะไรคะ
โชว์เพลงซานตาคลอสครับ
ไปเล่นอะไร ไปเล่นอะไร
ดนตรีร้องเพลง
เพลงซานตาคลอสใช่ไหม เล่นดนตรีนี่เล่นอะไร เปียโนใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ฝึกนานไหมเนี่ย
ไม่ต้องงานเลย
เออ
ไม่ต้องนานเลย
ผมเล่นเพลงนี้เป็น
เพราะฉะนั้นพร้อมที่จะไปดูตัวเองหรือยัง
โดดามิดิโตลาดิโดโดโดเดนเบ
ใช่เพลงนี้ไหมใช่เพลงนี้ไหม
ไม่ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ว่ามันหนีอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ โอเค น้องเซฟพร้อมที่จะไปดูตัวเองหรือยัง
มี
<laughs> เอาว่าเดี๋ยวเราจะไปดูน้องเซฟเล่นกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาถามน้องเซฟดีกว่าว่าเขาเนี่ยฝึกฝนยังไงอะไรยังไงเนาะ
ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ไปเจอกับน้องเซฟกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
Club Wonder Kids ของเราในวันนี้ กับน้องเซฟ เด็กชายจิระเดช วงสันติสุข อายุ 6 ปี ที่จะมาโชว์การแสดงร้องและเล่นเปียโน ในเพลง Santa Claus is Coming to Town จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย
You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He making a list and checking it twice, gonna find out who naughty and nice. Santa Claus is coming to town. He see you when you're sleeping. He know when you are awake. He know if you are being bad or good, so be good for goodness sake. Oh, you better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town.
He see you when you're sleeping. He know when you are awake. He know if you are being bad or good, so be good for goodness sake. Oh, you better watch out. You better not cry. Better not pout and tell you why. Santa Claus.
โอ้โห
จบไปแล้วนะคะสำหรับความสามารถของน้องเซฟถามนิดนึงว่าวันนั้นเนี่ยตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นไหมครับ
ครับ
ตื่นเต้น
โอ
แล้วนอกจากเพลง
้
Santa Claus นี่หนูเล่นเพลงอื่นได้อีกไหม
เพลงเก็บตะวันแล
เก็บตะวัน
้วก็ใจสั่งมา
ใจสั่งมา
เพลงกาเบลก็ได้
อ๋อ แต่ต้องถามน้องเซฟว่าใครเป็นคนสอนครับ ใครเป็นคนสอนหนู
ครูพ่อไง
อ๋อคุณพ่อสอนแสดงว่าคุณพ่อก็เล่นเปียโนเป็นอยู่แล้ว
ไม่เป็นหรอกแต่พ่อคิดค้นเอา
อ๋อ เออก็ดีนะ บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนอยากที่จะสอนอะไรลูกก็เริ่มสอนแล้วเราก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกด้วย
เป็นทั้งคู่
อ่า
เก่งมากๆเลยน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะมาร่วมโชว์ความสามารถแบบน้องเซฟนะคะที่มีอายุตั้งแต่ 5-9 ปีค่ะ ส่งนะคะคลิปความสามารถของน้องๆนะคะตั้งแต่ความยาวนะคะ 3-5 นาทีรวมไปถึงรูปถ่ายแล้วก็ประวัติไปที่ www.facebook.com/kidclubtv ค่ะ
ครับผม คลิปไหนเด็ดโดนใจนะฮะความสามารถโดดเด่นนะครับรับรองว่าได้มาโชว์กันเต็มๆแน่นอนครับส่วนช่วงหน้าเราจะกลับมานะครับพร้อมกับการ์ตูนอีกหนึ่งเรื่องนะครับน้องๆอยากดูไหมครับ
อยากดู
ถ้าอยากดูนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันในคิดคลับ คลับของเด็กช่างคิดเย้
กวนกระป๋องจอมซนของเรายังซนกันไม่เลิก จะพาไปซนที่ไหนช่วงหน้ารอดูนะคะ